หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณสุวิสาจังหวัดกระบี่นะครับ สั่งสามขาเล็กมา2ตัวนะครับ แถม1นะครับ เดือนนี้ตัวแถมทดสอบให้ด้วยนะครับ สีแดงครับ โอเค ผ่านนะครับ ต่อไปตัวสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้วงจะกว้างขึ้นนะครับ สะบัดข้อมือนะครับ โอเค ผ่านครับ2รอบเลยใช้แรงเยอะก็จะบิน2รอบนะครับ สีเหลืองครับ รอบนะครับไม่ถึงเพิ่มแรงส่งนะครับ โอเค ผ่านนะครับ สินค้าทั้ง3ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับ กำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไร ให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นบูมเมอแรง คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นบูมเมอแรง